สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาพบกับที่ดินแปลงเล็กทำเลดีนะคะ พิกัดอยู่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดนะคะ1ไร่2งาน43ตารางวา เจ้าของขายที่ยกแปลงเลย2,500,000 บาท ราคานี้นะคะเจ้าของนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับตัวสาริกาบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับถนนเส้นหลัก 3049 เพียง 500 เมตรเลยนะคะ ที่ดินเป็นที่ดินไม่ต้องถมเนาะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินของเราจะติดถนนคอนกรีตด้านนี้นะคะ เส้นที่มาจากตัว 3049 หรือสาริกาบุรีจะมาทางด้านนี้นะคะ มาเพียงประมาณ 500 เมตรก็ถึงที่ดินของเรานะคะ ตัวที่ดินของเราหันหน้าทิศตะวันออกนะคะ ที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างประมาณ 16 เมตรนะคะ ที่ติดถนนนะคะ ส่วนด้านหลังอะค่ะ กว้างประมาณ 50 เมตรนะคะ ตัวที่ดินจะเป็นลักษณะรูปตัว L นะคะ น่าจะแคบท้ายจะกว้างเนาะ ความยาวของที่ดินอยู่ประมาณ 85 เมตรนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 20 เมตรนะคะ ที่ดินก็เป็นที่ดินเดิมๆนะคะ ลูกค้าอาจจะได้ปรับถมอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณสัก 20 หรือ 30 เซนเพื่อที่จะเท่ากับถนนคอนกรีต หรือถ้าลูกค้าไม่ปรับถมก็ได้นะคะ ก็จะใช้ที่ดินเดิมๆก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเนาะ ตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านในเนี่ยจะเป็นตัวรีสอร์ทค่อนข้างเยอะ มีโฮมสเตย์ เพราะว่าจะติดกับตัวแม่น้ำนครนายกนะคะ ด้านในจะติดแม่น้ำนครนายกเลยนะคะ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านทางเข้าเนาะ ก็จะเดินทางสะดวกนิดนึง จะเข้าเมืองหรือจะไปตัวน้ำตกสาริกาก็จะสะดวก ตัวหน้าแปลงเรามีไฟฟ้าผ่านนะคะ มีประปาผ่านเนาะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินของเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่1ต้นนะคะ ราคานี้ถือว่าดีนะคะ ถ้าเป็นโซนสาริกาเนี่ย 1ไร่2งาน 43 เนี่ย ยกแปลง 2,500,000 เนาะ เห็นไหมของเคลียริ่ง ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่แคบนะคะ ก็ประมาณ 16 เมตร พอเลยบ้านตรงนี้ไปก็จะเริ่มกว้างออกนะคะ เนี่ย เอาประมาณ 50 เมตร เพื่อนบ้านเขาก็จะทำรั้วรอบขอบชิดอะไรไว้เรียบร้อยนะคะ เหมาะนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แปลงเล็กๆทำบ้านพักตากอากาศ แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ที่ดินแปลงนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ลูกค้า แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็ประหยัดค่าทำรั้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ นี่แต่ที่ดินของเรา ก็สุดแปลงตรงที่เขาเคลียร์ลิงไว้เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้นะคะพิกัดใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว ถนน 3049 ถนนเส้นหลักนะคะ ก็ ประมาณ 500 เมตรนะคะ สาริกาบุรีก็ประมาณเนี่ยแหละค่ะ 500-600 เมตรนะคะ ตัวน้ำตกสาริกาก็ประมาณ 5 กิโลนะคะ น้ำตกวังตะไคร้ประมาณ 8 กิโล เขื่อนขุนด่านนะคะ ประมาณ 9 กิโล ตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายกประมาณ 10 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 85 กิโลเนาะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 20 เมตรนะคะ หันหน้า ถนนคอนกรีตเป็นทิศตะวันออกเนาะ ก็รูปแปลงก็จะคล้ายๆตัว L เนาะ ถ้าลูกค้าสนใจรับได้ที่ดินแปลงนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ